สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประกอบชุดหัวตัดหญ้าเข้ากับรถพรวนดินรุ่น แปดสิบ เอฟ นะครับ ประกอบยังไงไปดูกันครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อชุดหัวตัดหญ้าของ แปดสิบ เอฟ กับเราไปนะครับ อุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีดังนี้นะครับ ตัวนี้ครับเป็นชุดหัวตัดหญ้าครับ ที่ติดไปกับหัวตัดหญ้าก็จะมีเป็นสายพาน ต่อไปก็จะเป็นคันโยกลูกเตะสายพานนะครับ แล้วก็จะมีมู่เล่แถมไปให้หนึ่งตัวเพื่อไว้เปลี่ยน ที่รองสายพานครับเหล็กรองสายพานกับน็อตเบอร์สิบ ฝาครอบหัวตัดหญ้า น็อตเบอร์แปด สี่ตัวครับสำหรับติดฝาครอบ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะไปติดกับตัวรถพรวนดินนะครับ ให้เราประกอบหัวตัดหญ้าให้เสร็จก่อนนะครับ ประกอบยังไงไปดูกันครับ ก่อนอื่นเราจะติดลูกเตะสายพานก่อนนะครับ ให้ติดอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีน็อตอยู่สองตัวที่เราติดไว้ให้ ให้สังเกตน็อตสองตัวนี้นะครับ จะอยู่บริเวณคานด้านบนของตัวหัวตัดหญ้านะครับ ก่อนอื่นให้ถอดน็อตสองตัวนี้ก่อนนะครับ จะมีรูอยู่สองรู ให้เอาตัวคันโยกทาบลงไป จากนั้นนำน็อตล็อกไว้สองตัว ให้ล็อกให้แน่นด้วยแหวนและก็น็อตตัวเมียนะครับ ให้ใส่แหวนรองตามด้วยแหวนสปริง แล้วก็ล็อกด้วยน็อตตัวเมียนะครับ หมุนล็อกไว้พอให้ตึงมือก่อนนะครับ จากนั้นใช้ประแจเบอร์สิบหกขันให้แน่นทั้งสองตัวเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราใส่ตัวเตะสายพานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวครอบหัวตัดหญ้า ให้เราสังเกตตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตัวรูนี้ให้สอดเข้าไปตรงคันโยก แล้วก็วางลงให้ตรงตำแหน่งรูน็อตนะครับ รูน็อตจะมีทั้งหมดสี่ตัวครับ ข้างบนหนึ่งตัว ข้างล่างสามตัว น็อตเบอร์แปด สี่ตัวสำหรับติดฝาครอบ ให้ใส่รูด้านบนก่อนนะครับ เอาน็อตตัวเข้าไป แล้วก็ล็อกน็อตตัวเมียข้างล่างนะครับ หมุนล็อกไว้ก่อน จากนั้นก็ไปใส่ตัวด้านล่างครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ แล้วก็น็อตตัวเมีย แล้วก็หมุนล็อกไว้ก่อนนะครับ หมุนไว้ก่อน ต่อไปก็จะใช้ประแจเบอร์สิบจับน็อตตัวเมียไว้ด้านล่าง แล้วเราก็ใช้ประแจหรือเป็นบล็อกเบอร์แปด ขันด้านบนครับ ขันให้แน่น ทำแบบนี้ทั้งสามตัวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้ากับหัวตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการถอดชิ้นส่วนของรถพรวนดินเพื่อจะทำการติดหัวตัดหญ้านะครับโดยเราจะถอดฝาครอบสายพาน ฝาครอบบังโคลน และตัวกระจังหน้าออกนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราถอดฝาครอบสายพานโดยจะมี น็อตเบอร์สิบ สองตัวตัวนี้ กับตัวนี้ ให้ใช้ประแจเบอร์สิบขันออกครับ ด้านหลังก็ประแจเบอร์สิบเหมือนกันครับขันออกเหมือนกันครับ ยกฝาครอบสายพานออก ต่อไปเราจะถอดฝาครอบบังโคลนออกนะครับโดยจะมีน็อตอยู่สี่ตัวที่ล็อกฝาบังโคลนไว้ให้เราทำการถอดน็อตทั้งสี่ตัวนี้นะครับด้านหน้าจะมีอยู่สองตัว ด้านหลังคือสองตัวนี้ เราจะใช้ประแจเบอร์สิบจับด้านล่างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวขันด้านบนครับ ด้านหลังอีกสองตัว ขันออกเหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็จะยกบังโคลนออกได้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายที่เราจะถอดนะครับตัวกระจังหน้าตัวนี้จะมีน็อตล็อกอยู่สองตัวให้เราถอดน็อตทั้งสองตัวนี้ออกนะครับโดยใช้ประแจเบอร์สิบสองจับด้านล่างใช้เบอร์สิบขันด้านบน ขันให้คลายก่อนนะครับอย่าเพิ่งถอดออก ขันออกทั้งสองตัวขันพอให้คลายก่อนนะครับ ให้กดด้านหลังรถลงนะครับ และหมุนน็อตออก เมื่อถอดเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาถอดเปลี่ยนมูเล่กันนะครับโดยใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์หกขันน็อตตัวกลางออกก่อนนะครับ เราก็จะสามารถนำมูเล่ออกมาได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นตัวเหล็กรองสายพานตัวนี้นะครับ ให้ใส่อยู่ในตำแหน่งนี้ในลักษณะนี้แล้วก็จะมีน็อตเบอร์สิบสองครับขันล็อกให้แน่น ใส่เฉียงเฉียงทำมุมประมาณสี่สิบห้าองศานะครับและใช้ประแจเบอร์สิบล็อกเข้าไปให้แน่น เมื่อเราใส่ตัวรองสายพานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะมาถอดเปลี่ยนมูเล่ ให้เราถอดมูเล่ตัวที่ติดมากับตัวรถตัวเดิมร่องสุดท้ายออกใช้ประแจหกเหลี่ยมเบอร์ห้าถอดน็อตสามตัวนี้ออกครับ และจะเปลี่ยนเป็นมูเล่ตัวเล็กที่แถมไปกับตัวตัวรถนะครับ ยกมูเล่ออก ทำการใส่มูเล่ตัวใหม่ที่เราแถมไปให้นะครับ ให้ใส่ด้านที่มีล็อกอยู่นี้นะครับจะเป็นนูนๆออกมานี่นะครับ ประกบลงไปให้ตรงรูน็อตนะครับ ใช้น็อตหกเหลี่ยมล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับทั้งสามตัวให้จับล็อกไว้ทั้งสามตัวก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันล็อกแน่น ขันวนรอบไปทีละตัว ล็อกให้แน่น ต่อไปเราก็จะประกอบมูเล่เข้ากับตัวเครื่องนะครับให้เอาด้านนี้ใส่นะครับด้านที่มีเบ้าลงไปนะครับ ใช้น็อตหกเหลี่ยมล็อกไว้ ขันล็อกให้แน่น เสร็จแล้วใส่สายพาน ให้ใส่ด้านในก่อนนะครับ ให้สายพานอยู่ด้านในของเหล็กตัวนี้และอยู่ด้านบนของลูกกลิ้งตัวนี้ครับ และอีกเส้นหนึ่งใส่เข้าไปเหมือนกันครับตัวนี้จะอยู่ร่องนอก จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อชุดหัวตัดหญ้าเข้ากับตัวรถพรวนดินนะครับเราจะทำการยกคานตัวนี้เข้ามาใส่รูน็อตสองตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นให้หมุนน็อตตัวที่ติดอยู่กับหัวตัดหญ้าออกก่อนนะครับ ทั้งสองตัว จากนั้นยกหัวตัดหญ้าขึ้นไปสวมเข้ากับตัวรถพรวนดินนะครับให้รูน็อตตรงกันนะครับ เสร็จแล้วใส่น็อตล็อกไว้ก่อนนะครับยึดไว้ก่อน แล้วนำแหวนรองใส่เข้าไปก่อนนะครับทั้งสองตัว เอาน็อตตัวเมียล็อกไว้ครับ เมื่อเราขันน็อตแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการใส่สายพานเข้ากับตัวรถพรวนดินครับขั้นตอนแรกให้เอาคันโยกอยู่จุดนี้แล้วก็สายพานเข้าไปในร่องมูเล่ให้ตัวสายพานอยู่ใต้เหล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาเข้าไป เหล็กตัวนี้จะเป็นตัวรองสายพานด้านบนนะครับ ทดสอบลูกเตะนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเราเราจะสตาร์ทเครื่องเพื่อทดสอบการทำงานของหัวตัดหญ้านะครับก่อนสตาร์ทต้องให้ลูกเตะสายพานอยู่ในระดับตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ